อึ้งไปเลย สมพรตอบแล้วหากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชวดแชมป์ซีเกม พร้อมเผยเป้าหมายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด ความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า และซีเกม สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองรายการไทยเป็นเจ้าภาพ โดยศึกชิงแชมป์โลกไทยจะลงประเดิมสนามวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ล่าสุดนายสมพรใช้บางอย่าง ให้สัมภาษณ์ทางช่อง YouTube สยามสปอร์ต เจาะประเด็นเกี่ยวกับประเด็นความพร้อมและเป้าหมายทั้งสองรายการ สภาพทีมในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า และซีเกม สองพันยี่สิบห้า จะพร้อมกว่าในเนชั่นส์ลีกและซีวีลีกที่ผ่านมาไหมครับ นายสมพรตอบว่า ภาพรวมดีขึ้น ก่อนชิงแชมป์โลก สัปดาห์หนึ่ง บุ๋มบิ๋มคิดว่าน่าจะกลับมาได้อย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาเรายังไม่ใช้เขาอีกส่วนหนึ่งก็จะได้เห็นนักกีฬารุ่นใหม่ๆใน ซี วี ลีก และอีกส่วนหนึ่งที่โค้ชออสวางเป้าหมายไว้ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เราจะพัฒนาไปโอลิมปิกอีก สี่ ปีข้างหน้า ต่อมาพิธีกรถามถึงเป้าหมายในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า และซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพทั้งสองรายการ นายสมพรตอบว่าในศึกชิงแชมป์โลกผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมให้ได้ ซีเกมยังไงก็ต้องเป็นแชมป์พิธีกรถามต่อว่าถ้าซีเกมเราไม่ได้แชมป์ นายสมพร เดี๋ยวเราค่อย พอถึงตรงนั้นเราค่อยพิจารณาอีกที ก็ยังมั่นใจได้แชมป์ ถ้าพลาดแชมป์ควรปลดตัวเองทั้งชุด เพราะอยู่ไปก็มีแต่จะนำพาให้นักกีฬาและประเทศชาติเสียหาย นายกก็ต้องลาออกครับ ไม่ใช่ว่าได้ไม่แชมป์ซีเกม แต่ว่าคืออยู่นานไปแล้วครับมองข้ามไปได้แล้วแชมป์ซีเกม ให้เด็กใหม่ตัวสำรองเล่น แพ้ก็ช่างมัน เอาชุดใหญ่เล่นพอ แพ้ก็ว่า นักกีฬาล้าจะอายเขา ดูญี่ปุ่นจีนขนาดชิงแชมป์เอเชีย เขาเอาชุดสองเล่น ถึงจะแพ้ไทย ถ้ายังคิดเหมือนแบบเดิมก็อยู่มันแค่นี้แหละ แล้วต้องกลับแก้ปรับปรุง แล้วแฟนๆคิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ